สวัสดีครับเหล่าอาหวังทั้งหลาย เป็นไงบ้างครับเสียเลือดเสียเนื้อกันไปเท่าไหร่ ปวดนิ้วกันบ้างหรือเปล่ากับการกด เอฟ ห้า รัวๆ ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างครับ ยังเหมือนผมอยู่หรือเปล่า ผมที่นั่งโซมนอนโซมมาตั้งแต่ สิบโมงเช้า ตื่นมาบ่ายสองเว็บแม่งยังเกือบล่มอยู่เลย กว่าจะเข้าเว็บได้แม่งโคตรนาน แต่เรื่องเว็บล่มนี่มันก็ไม่ใช่ประเด็นครับผม แต่ว่าประเด็นของวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่เหี้ยมากๆเกิดขึ้นนะครับผม ซึ่งผมเพิ่งเจอเมื่อตะกี้นี้เลยนะฮะ เรียกได้ว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับผม แต่ว่ามันก็มีประเด็นที่ใหญ่กว่านั้นอีกนะฮะ นั่นก็คือ ผมได้ซื้อไมค์ใหม่มาแล้วนะครับผม ผมได้ซื้อไมค์มุย ผมได้ซื้อมุย ผมได้ซื้อไมค์ใหม่ ทุย ผมได้ซื้อไมค์ใหม่มาแล้ว ครับผม เพราะฉะนั้นนะฮะผมเนี่ยจึงคิดว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยเสียงแม่งดีชิบหายเลย ดังนั้นคลิปนี้เนี่ยจะไม่มีเสียง sound ประกอบหรือว่าเสียงเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ฟังกันแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไปนะครับผม ล้อเล่น โอเคเรามากลับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะ อย่าเพิ่งไร้สาระดีกว่าเนาะ วันนี้นะครับผมวันที่ สามสิบเอ็ด เอ่อ พฤษภาคมนะฮะ ใช่ไหมวะ เมนี่พฤษภาใช่ไหม เอาเป็นว่าเป็น สามสิบเอ็ด เดือนเมษแล้วกันนะครับผม จำเดือนไทยไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะฮะ มันจึงเป็นวันเดียวกับวันที่สะดุดรักยัยแฟนเช่าเล่ม สิบเก้า ปกพิเศษบวกแฟ้มต่ออีกหนึ่งชุด ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย เปิดขายทางเว็บมังงะคิวนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับผม เมื่อมีคำว่าปกพิเศษหรือคำว่า limited บวกแฟ้มต่ออีกหนึ่งชุดเนี่ย หลายๆคนแม่งก็กลายเป็นบ้านะครับผม รวมถึงกูด้วยนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับ เมื่อมีคำว่าปกพิเศษเนี่ย มันก็เลยทำให้อะดรีนาลีนในตัวของคุณเนี่ยมันหลั่งออกมาใช่ไหมครับผม สายเลือดนักต่อสู้จากบรรพบุรุษเนี่ยมันก็ได้ฟื้นตื่นขึ้นมา ความเร่าร้อนที่เหมือนกับเด็กปวชที่กำลังจะฟันคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้านะครับผม มันก็ได้เข้าสิงคุณนะฮะ มันทำให้คุณเนี่ยหน้ามืดตามัวนะครับผม รีบแหกตาตื่นขึ้นมาตั้งแต่ เก้าโมงเช้า เข้าเว็บมังงะคิว รอเข้าไปในหน้าสั่งซื้อนะครับผม คุณเห็นปุ่มสีฟ้านั่นไหมครับผม ปุ่มที่เขียนว่า add to cart นั่นแหละครับผม ปุ่มนั้นแหละฮะ คุณจะกดมันใช่ไหมครับผม รอนะผม คุณรอครับ รอนะครับผม เมื่อถึง สิบโมงคุณกะจะกดมันแน่นอนครับผม ตามวิดีโอเลยครับผม แม่งเกินมาหนึ่งนาทีกูยังกดไม่ได้เลยฮะ refresh ไปแม่งยังเอ๋ออยู่เลยนะครับผม ซึ่งพอหน้าเฟซมันล่มนะครับผมตัวผมแม่งก็ถอดใจและรู้แล้วนะครับผมว่าแม่งไม่มีทางได้แน่นอน เพราะกว่าเว็บแม่งจะขึ้นมาอีกทีเนี่ย กูก็คงแพ้คนอื่นไปแล้วนะฮะ ดังนั้นทำใจให้โล่งๆครับผม ลงไปนอนแล้วก็รอเก็บแค่เล่มธรรมดา แค่นั้นครับผมทุกอย่างเรียบร้อยฮะ ตื่นมาบ่ายสองกดสั่งซื้อไปนะครับผม โอเค สั่งซื้อได้ปกติเล่มธรรมดาหนึ่งร้อยบาทรวมค่าจัดส่งนะฮะรู้สึกโล่งตัวนะครับผม ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบว่าอยากหาเพื่อนร่วมอุดมการณ์ครับผม แน่นอนฮะการที่เราแย่งชิงเฮียอะไรไม่ได้สักอย่างเนี่ย เราแม่งเศร้าครับผม พอเราเศร้าเนี่ยเราก็ต้องการคนระบายนะผม เราต้องการเพื่อนรู้ใจสักคนหนึ่งนะฮะ ผมก็เลยเปิด Facebook นะครับผม เข้ากลุ่มซื้อขายหนังสือการ์ตูนนะฮะ เพื่อจะดูว่ามีใครเนี่ยได้รับชะตากรรมเดียวแบบผมบ้าง แล้วผมก็เจอนี่ครับผม โพสต์หานี่ครับผม คุณรู้สึกแปลกใจอะไรไหมครับผม เรามาอ่านแคปชั่นของเขากันดีกว่านะฮะสะดุดรักยัยแฟนเช่าเล่มสิบเก้าปกพิเศษบวกแฟ้มวงเล็บต่อหนึ่งชุดวงเล็บปิดหนังสือมือหนึ่งในซิลขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง พอใจราคาเม้นจองหรือว่า inbox มาได้ครับผมสะดวกส่งได้พรุ่งนี้ครับขอดูหนังสือเพิ่มเติมได้ครับผม เย็ดโดไอ้เชี่ยนี่แม่งอย่างกับเซลล์รักพิมพ์นะฮะ โอเคราคาขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งโอ้โหถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม เราไปดูราคาตั้งต้นของมันจากเว็บหลักของเขาดีกว่านะฮะ นี่คือเพจรักพิมพ์นะครับผม และนี่ก็คือโพสต์รายละเอียดของเซตราคาหนังสือสะดุดรักยัยแฟนเช่าเล่มสิบเก้าปกพิเศษนะครับ คุณเห็นตัวหนังสือแดงๆบนรูปภาพนั่นไหมฮะ เห็นไหมครับผมที่มันเขียนตัวภาษาอังกฤษว่า เอส อี ที ที่สะกดว่า set ตามด้วยภาษาไทยนะผมที่อ่านง่ายๆว่านี้ ราคา สองร้อยเก้าสิบห้าบาทอีเหี้ย เป็นใครก็คงหัวร้อนเหมือนผมนะครับผมเพราะว่าราคาเซ็ตตั้งต้นเนี่ยมือหนึ่งนะครับผมมันแค่ราคาสองร้อยเก้าสิบห้าบาท แล้วไอ้เหี้ยนี่แม่งเป็นใครวะมึงเป็นของบกของสำนักพิมพ์รักพิมพ์หรือไงอีหน้าเหี้ย เอาเป็นว่าเรามาใจเย็นแล้วคุยกันแบบปัญญาชนกันดีกว่านะครับผมสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะสื่อสารให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมนั่นก็คือคนคนนี้นะฮะเขาเป็นใครนะครับผมเขามีสิทธิพิเศษอะไรนะฮะทำไมเขาถึงมีหนังสือแฟนเช่าถึงห้าเล่มด้วยกันนะครับผมแถมเป็นปกพิเศษทั้งหมดด้วยนะครับผมในขณะที่คนอื่นนะครับต้องพยายามแย่งชิงกันซื้อนะฮะในเว็บมังงะคิวนั่นเองนะครับผมซึ่งในเว็บมังงะคิวนะฮะแน่นอนนะครับผมเขามีทั้งตัวเอ่อป้องกันการใช้บอทใช่ไหมฮะซึ่งเป็นตัวเลขซึ่งอันนั้นเนี่ยผมก็พอจะเข้าใจอยู่แล้วนะฮะว่าแม่งกันส้นตีนอะไรไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผมรวมถึงนะฮะยังมีการจำกัดการซื้อคนละหนึ่งเล่มอีกด้วยนะครับผมแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นใครนะฮะเขาถึงได้มาถึงห้าเล่ม และหนังสือที่เขาได้มานะครับผมมันก็ไม่ใช่หนังสือแบบทิปนะครับเพราะถ้าเรามาดูกันจริงๆเนี่ยตัวของเว็บไซต์มังงะคิวนะครับผมได้ประกาศอย่างชัดเจนนะฮะว่าถ้าเราจะสั่งซื้อหนังสือเซตแฟนเช่าเนี่ยต้องใช้เวลาในการจัดส่ง สิบสี่ถึงสิบหก วันเป็นอย่างต่ำนะครับผม สิบสี่ถึงสิบหก วันหมายความว่ายังไงครับผมหมายความว่าถ้าคุณสั่งวันที่สามสิบเอ็ดเดือนนี้คุณจะได้ของประมาณวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก เดือนหน้าหมายความว่าอีกครึ่งเดือนหน้าคุณถึงจะได้อ่านมันนะครับผมแต่คนคนนี้นะครับผมเขาได้หนังสือมาแล้วนะฮะโอเคเรามาพูดถึงความเป็นไปได้กันบ้างดีกว่านะครับผมความเป็นไปได้อย่างแรกเลยนะฮะนั่นก็คือ เขาเป็นบกของสำนักพิมพ์รักพิมพ์นั่นเองครับผม ถ้าพูดว่าเป็นบกเนี่ยก็อาจจะดูยศสูงเกินไปใช่ไหมฮะเอาเป็นว่าเขาดูเหมือนจะเป็นพนักงานจากสำนักพิมพ์รักพิมพ์นะผมที่ได้มานะครับผมอันนี้ในกรณีแรกนะฮะกรณีที่สองนะผมนั่นก็คือเขาเป็นร้านค้านะครับผมที่ได้สินค้าเนี่ยมาก่อนหน้าผู้ซื้ออย่างพวกเราอยู่แล้วนะฮะแต่เขาไม่นำมาขายแบบปกติครับเขานำมาขายแบบเก็งกำไรกันนะครับผม อย่างที่สามนะครับนั่นก็คือมีร้านค้าร้านหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งที่สนิทกันมากๆเลยนะครับผมลูกค้าคนนั้นเนี่ยบอกกับร้านค้าว่า เอ๊ะ ผมเนี่ยสนิทกับพี่มากเลยนะฮะ พี่ขายให้ผมได้ไหมผมซื้อเลยเล่มละเจ็ดร้อยบาทแต่ผมขอเหมาห้าเล่มเลยนะพี่เก็บไว้ให้ผมได้ไหม ไอพ่อค้าก็แบบ เฮ้ยมันจะผิดกฎบริษัทเขานะเล่มละห้าร้อยเจ็ดร้อยเนี่ยบ้ามือหนึ่งเขาขายแค่สองร้อยเก้าสิบห้าบาท อ่าหนึ่งพันแล้วกันนะหนึ่งพันแล้วกันหยวนหยวนเนี่ยหนึ่งพันพี่ปล่อยให้เลยห้าเล่ม โอ้ยพี่พันหนึ่งเลยเหรอ อืม อ่าก็ได้พันหนึ่งแต่ผมได้ก่อนชัวร์ใช่ไหมพี่ เฮ้ยได้ก่อนแน่นอนเนี่ยเราสนิทกันพี่ให้เองก่อนเลยห้าเล่มหนึ่งพันบาท เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดน่ะเองมารับไปเลย ได้ครับพี่ได้ครับพี่ แล้วพอวันที่สามสิบเอ็ดแม่งก็ไปรับแล้วก็นำมาขายต่อโดยอัพราคาขึ้นไปจาก หนึ่งพัน บาทที่แม่งซื้อมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราเอาราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทมาคำนวณกับราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาทที่ขายแบบมือหนึ่งใช่ไหมฮะเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันโดดขึ้นไปถึงห้าเท่าเลยนะครับผม ราคาห้าเท่านี้นะฮะถือว่าเยอะมากๆนะครับผมกับหนังสือการ์ตูนเพียงเล่มเดียวและก็กับเวลาที่ยังไม่พ้นยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยครับจริงๆยังไม่ถึงสิบสองชั่วโมงเลยด้วยฮะราคาโดดขึ้นไปถึงห้าเท่าแล้วโอ้โหนี่แม่งราคาแม่งสูงยิ่งกว่าราคาของพวกแบบเหรียญคริปโตเคอเรนซีอีกนะฮะ แต่สำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้นะครับผมถ้าคุณเป็นลูกสุลต่านนะครับผมหรือว่าคุณเนี่ยมีบ่อน้ำมันอยู่ข้างบ้านคุณนะฮะคุณก็คงอาจจะบ่นแค่ว่าแบบเฮ้ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้มันแค่เงินรองฐานตู้เย็นบ้านกูเองนะเว้ยพวกมึงซื้อไม่ได้พวกมึงก็ไม่ต้องบ่นดิวะ คือจริงๆเนี่ยมึงจะพูดอย่างนั้นมันก็คงพูดได้แหละเพราะมันก็เป็นตังของมึงใช่ไหม แต่มึงคิดถึงคนที่เขาแบบทำถูกกติกาทุกอย่างแบบพวกกูดูดิคนที่เขาตื่นมาเก้าโมงเช้ารอซื้อของสิบโมงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยซื้อไม่ได้แต่ไอ้เฮี้ยนี่เป็นใครอยู่ๆแม่งมีมาห้าเล่มและหนำซ้ำนะครับผมใครที่สั่งซื้อกับไอ้เฮี้ยนี่แม่งส่งให้มึงพรุ่งนี้และถ้าส่งแบบเร็วสุดๆเลยนะฮะมึงได้ของอีกสามวันถัดจากวันนี้นะครับผม ไอ้เฮี้ยกูซื้อ official นะกูยังไม่ได้ความเร็วเท่านี้เลยด้วยซ้ำไอ้สัตว์นี่แม่งคือแบบ เฮี้ยในเฮี้ยในเฮี้ยในเฮี้ยซ้อนเฮี้ยโคตรเฮี้ยเลยอ่ะไอ้สัตว์ โอ้โหแม่งแบบผมไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะคือค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงนะครับผมแต่โอเคเราจะมาเปิดประเด็นด้วยปัญญาชนคุยกันใช่ไหมเอาล่ะนะฮะเรามาอ่านคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับผมผมว่าหลายๆคนเนี่ยอยากเห็นนะฮะว่าคอมเมนต์เนี่ยเขาสื่อไปในทางไหนนะผมเขาเอ็นเอียงกันไปในทิศทางไหนบ้างนะฮะ มาที่คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่าครับ ใครอยากขายก็ขายไปครับถ้าเราไม่ซื้อสักอย่างเขาก็ขายไม่ออก อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น top comment เลยดีกว่านะฮะซึ่งมันก็ถูกต้องอย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับผมใครอยากจะขายใครอยากจะซื้อก็ปล่อยเขาไปนะครับผมแต่ถ้าเราเนี่ยไม่สนับสนุนสักอย่างเนี่ยเขาก็คงขายไม่ออก แต่ผมว่าแม่งขายออกอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยมันมีคนที่แบบว่าเป็นลูกสุลต่านนะพร้อมจะจ่ายให้พวกส้นตีนนี้อยู่แล้วนะฮะก็ถือว่าใครโลภก็ได้ไปนะผมราคานี้นะฮะแต่ผมคิดว่าถ้าคุณได้ไปก็คงดีแหละครับผมเพราะหลังจากนี้แม่งขึ้นอีกแน่นอนนะฮะ เราไปดูคอมเมนต์ที่สองกันดีกว่านะผมมีใครเชื่อผมไหมครับว่าคนคนนี้เนี่ยต้องรู้จักกับร้านแล้วเอามาปล่อยแล้วร้านเนี่ยจะบอกว่าไม่มีของแต่จริงๆคือให้คนนอกเนี่ยเอามาปล่อยถ้าเชื่อผมกดไลค์ให้ทีครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับผมถ้าใครที่คอวยหรือว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะไม่ออกนะครับผมผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะฮะนั่นก็คือมีร้านสินค้าร้านหนึ่งนะครับผมได้หนังสือเข้ามาในตัวร้านเนี่ยสมมติได้มาห้าเล่มเท่ากันเลยนะฮะแต่พอจะนำไปขายเนี่ยบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้ของนะครับผมของมันหายากแต่ว่าตัวเองเนี่ยดันไปให้คนรู้จักนะครับผมหรือว่าดันสมัครอีกเฟสหนึ่งนะฮะเพื่อนำสินค้านี้เนี่ยมาขายในราคาที่มันสูงขึ้นนะครับผมซึ่งแน่นอนครับถ้าเขาใช้นามของร้านเขาเองเนี่ยในการขายใช่ไหมฮะเขาจะถูกทางสำนักพิมพ์เนี่ยแบนนะครับผมไม่ส่งสินค้าให้นะฮะเพราะถือว่าทำผิดกฎของสำนักพิมพ์เขาใช่ไหมครับแต่นี้เนี่ยลักลอบโดยการให้คนอื่นนะครับผมหรือว่าสมัครอีกเฟสนึงเนี่ยเพื่อนำมาขายแบบโกงราคาซึ่งทางสำนักพิมพ์เนี่ยเขาก็ตรวจสอบไม่ได้ใช่ไหมฮะว่าร้านนี้เนี่ยได้นำสินค้าไปขายตามราคาที่ทางสำนักพิมพ์เนี่ยได้กำหนดไว้หรือเปล่าซึ่งถ้าจะอิงตามที่คอมเมนต์นี้เนี่ยเขาได้พูดไว้นะครับผมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะฮะเพราะโดยส่วนตัวผมก็เคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้อยู่บ้างนะครับผมแต่ผมเนี่ยก็ไม่ขอฟันธงแล้วกันนะฮะว่าต้นตอของโพสต์นี้เนี่ยเขาได้ทำวิธีนี้จริงๆหรือเปล่านะฮะเอาเป็นว่าทางสำนักพิมพ์เนี่ยควรที่จะลงมาตรวจสอบดูเองนะครับผมว่าผู้ขายคนนี้เนี่ยเขาได้ทำแบบนั้นไปจริงๆหรือเปล่านะฮะโอเคเราไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมคอมเมนต์นี้นะฮะเขาบอกว่ารักษามารยาทหน่อยก็ดีครับเขาจะขายเท่าไหร่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเราคิดว่าแพงไปก็ผ่าน What ไอ้ชิ้นนี่แม่งเป็นคอมเมนต์โจ๊กแห่งปีหรือเปล่าวะไอสัตว์นี่มึงไม่รู้จริงๆหรอว่าที่เขาด่ากันเนี่ยเขาด่ากันเรื่องอะไรคือ มึง มึง มึงโง่หรือมึงโง่ครับเนี่ยคือเข้าใจนะฮะว่าถ้าจะปกป้องคนขายเนี่ยมันสามารถปกป้องได้นะเราไม่ควรที่จะไปด่าคนขายใช่ไหมครับผมแต่ว่า <laughs> มึงแยกแยะไม่ออกใช่ไหมว่าเขาด่ากันเรื่องอะไรโอเคเราไปดูที่คอมเมนต์ถัดไปดีกว่านะผม ยังมีหลายคนหลงประเด็นเขาไม่ได้บ่นที่มันแพงจะขายเล่มละล้านก็ได้แต่ที่เขาบ่นที่เขาสงสัยกันเนี่ยว่าได้มาได้ยังไงหลายเล่มมากกว่า นี่แหละครับนี่แหละครับคือคำตอบนี่แหละฮะคือคำตอบของเมนต์เมื่อกี้นะครับผมคือถ้าเทียบลำดับคอมเมนต์เนี่ยเป็นชั้นคอนโดนะผมกูเนี่ยจะเดินขึ้นไปที่คอนโดนั้นนะฮะแล้วลากหัวคอมเมนต์ข้างบนเนี่ยลงมาอ่านคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับผมมึงอ่านฮะที่เขาด่ากันเขาไม่ได้ด่ากันเรื่องว่าขายราคาเท่าไหร่แต่เขาด่ากันเนี่ยคือเรื่องที่มึงสามารถเอามาขายได้ยังไงมากกว่านั่นเองนะฮะ ไอ้ควาย โอเคเราไปที่คอมเมนต์ที่ผมเลือกมาอีกอันนึงแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่มีประโยชน์นะครับผม How to ได้เยอะขนาดนี้แต่ถ้าเป็นร้านเอามาขายแบบนี้เตรียมโดนเลยครับ สำหรับคอมเมนต์นี้นะครับจริงๆเขาก็เป็นการถาม how to นะฮะก็คือสงสัยเหมือนพวกเราเนี่ยแหละครับผมแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือการตอบกับคอมเมนต์ของคอมเมนต์นี้นะฮะมันมีคอมเมนต์หนึ่งครับที่เขาพูดว่า ไม่ใช่แค่ได้เยอะนะเราเราสั่งกันของมันยังไม่ส่งเลยยังไงนี่ก็ร้านแน่ๆรณรงค์ให้เลิกเอาปกพิเศษลงร้านได้แล้ว แล้วก็มีคนมาตอบกลับนะฮะ ผมก็ว่างั้นแหละครับถ้ากดเองฝากร้านอย่างมากไม่น่าจะเกินสามเล่ม นี่คือสิ่งที่พอจะยืนยันได้นะครับผมว่าหลายคนเนี่ยคิดแบบเดียวกันนะฮะว่าผู้ขายคนนี้เนี่ยคือร้านค้าที่นำมาฝากขายนะผมหรือว่าเป็นตัวของร้านค้าเองเนี่ยแอบเอามาขายข้างนอกเองนะครับผมซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วนะฮะว่าผู้ขายคนนี้เนี่ยต้องเป็นร้านค้าเองแน่นอนนะครับผมเพราะว่าด้วยตัวของพวกเราเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะหามาได้เลยนะฮะต้องเป็นร้านค้าเท่านั้นนะครับถึงจะได้สินค้านี้มาก่อนณตอนนี้นะครับผมในขณะที่ผมถ่ายวิดีโออยู่นี้นะฮะอยู่ๆนะครับผมต้นโพสต์ที่ผมเนี่ยได้เอามาพูดในคลิปนี้นะผมเขาก็ได้ลบทิ้งไปแล้วนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าเจ้าตัวคนโพสต์เนี่ยเขาลบทิ้งไปเองเพื่อหนีความผิดหรือเปล่านะฮะหรือว่าเป็นทางแอดมินกลุ่มเนี่ยเขาได้ลบทิ้งไปนะผมเอาเป็นว่าผมเนี่ยแคปภาพมาทันแค่ประมาณ สามสี่ รูปภาพเท่านั้นนะฮะแต่ว่ารูปภาพคอมเมนต์ที่ผมพูดไปล่าสุดเนี่ยผมแคปมาไม่ทันนะผมผมขออภัยด้วยจริงๆนะฮะซึ่งหมายความว่าณตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่สามารถเปิดอ่านคอมเมนต์เพื่อถ่ายคลิปวิดีโอต่อไปได้ด้วยนะครับผมดังนั้นนะครับผมก็คงที่จะหาอะไรมาพูดจากคลิปนี้ต่อไม่ได้แล้วนะครับผมแหมอดคันปากเลยนะฮะเอาเป็นว่านะครับผมเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะฝากไปถึงสำนักพิมพ์รักพิมพ์นะฮะว่ามันมีพ่อค้าที่ทำตัวอย่างนี้อยู่จริงๆนะผมช่วยดูแลด้วยนะฮะส่วนถ้าใครอยากจะถามผมนะผมว่าพ่อค้าคนนี้เนี่ยคือใครพี่ครับผมขอเฟซหน่อยได้ไหมผมอยากเข้าไปถล่มคืออันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะผมอย่าทำดีกว่านะฮะแต่เอาเป็นว่าถ้าสำนักพิมพ์รักพิมพ์นะผมต้องการที่อยากจะรู้ว่าพ่อค้าคนนี้เนี่ยคือใครนะครับคุณสามารถติดต่อเมลผมมาได้นะครับผมผมจะแปะเมลไว้ให้นะฮะผมเนี่ยอยากจะให้รายละเอียดนี้กับคุณเหมือนกันนะผมเพราะผมรู้สึกว่าพ่อค้าคนนี้เนี่ยเขาไม่แฟร์กับคนอื่นมากๆโอเคฮะส่วนวันนี้เนี่ยผมคงไม่มีอะไรที่จะพูดมากไปมากกว่านี้แล้วนะผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะฮะคลิปต่อไปที่ผมจะมาด่าจะมาบ่นหรือว่าจะมาซื้อของหรือว่าจะมาทำเหี้ยอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะเป็นคลิปอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ